เชิญครับคุณนนท์
อ้าวคุณ เข้ามานั่งข้างในก่อนสิ
น้ำมนต์ ผมมาลาคุณเป็นครั้งสุดท้ายน่ะ
นนท์คุณหมายความว่าไงอะ
คือ พี่เหมยเขา ให้ผมแต่งงานกับนุ่น น้องสาวคุณเวย เราจะมั่นกันพรุ่งนี้แล้ว
แล้วที่ผ่านมาเรื่องระหว่างเราคืออะไรอ่ะ คุณจะมาบอกเลิกกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
คุณฟังผมก่อนนะ
เพราะเขารวยใช่ไหมถึงเหมาะสมกันน่ะ นนท์ คุณทรยศต่อความรักเราแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
น้ำมนต์ ที่ผ่านมาผมมีแค่คุณคนเดียวจริงๆนะ ธุรกิจที่บ้านผมไปต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ ต้องการความช่วยเหลือจากบ้านคุณเหวยเขา
ใช่ เพราะฉันมันจน ฉันช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้ใช่ไหม ได้ คุณไปเลยนะ คุณจะไปไหนคุณก็ไป แล้วต่อแต่เนี้ยคุณไม่ต้องมาหาฉันอีก เราจบกันแค่นี้เถอะ
น้ำมนต์
คุณนนท์ครับ เรื่องเงินกับเรื่องความรักมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ คุณนนท์เองก็เสียใจกับเรื่องนี้ ผมว่า
บาส เราปล่อยให้เขาเสียใจวันนี้ดีกว่าให้เขาเสียใจวันหลัง ถ้าผมไม่ปล่อยเขาไป พี่เหมยก็มารังควานเขาอยู่ดี ไป
หายไปไหนของเขาเนี่ย
บัส นนท์ล่ะนนท์ไปไหนนี่ก็ใกล้พิธีแล้วนะ
เออผมตามหาแล้วครับ หรือว่าเขาจะไปหาน้ำมนต์ครับ
ว่าไงนะ นางน้ำมนต์อีกแล้วเหรอ ฉันว่าเราเชียวว่านางนั่นอ่ะมันต้องใช้มันยาหลอกล่อน้องชายฉันจนนนท์ต้องเสียการเสียงานไปหมด เธอรู้จักบ้านมันไหมพาฉันไปที
เออ
ฉันบอกให้พาฉันไปไง
ครับ
นางน้ำมนต์ นี่แกเอาน้องชายฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน
เปล่านะคะ อีกอย่างหนูกับนนท์จบกันไปแล้วนะคะ
จบกันไปแล้วงั้นเหรอ ฉันไม่เชื่อ พวกแกก็บอกว่าพวกแกจบกันไปตั้งนานอะแต่ทำไมก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่เลย นี่แกมีดีอะไรนักหนาทำไมน้องชายฉันเขาถึงได้หลงเธอหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้
นนท์เขาไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆนะคะ ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่เข้าไปค้นดูในบ้านได้เลยค่ะ
แกบอกว่าแกเลิกกันแล้วใช่ไหม ดี วันนี้เป็นงานมั่นของน้องชายฉันต่อจากนี้ไปอ่ะห้ามแกเจอนนท์อีกแล้ววันนี้แกก็เก็บข้าวของแล้วย้ายออกไปซะจะไปหากินที่ไหนก็ไปที่ไม่ใช่ที่นี่ แกไปเลยนะวันนี้แกย้ายออกไปเลย
คุณเหมยครับ เจอคุณนนท์แล้วครับ
เขาอยู่ไหน
ทางนี้ครับ
ไป
คุณเหมยครับ ทางนี้ครับ
นนท์ พี่ตามหาเราแทบแย่ที่แท้นนท์ก็มาอยู่ที่นี่นี่เอง นนท์ นี่นนท์ดีใจจนร้องไห้เลยเหรอที่ต้องมั่นกับหนูนุ่นน่ะ ใกล้ได้เวลางานละอย่าให้หนูนุ่นเขาต้องรอนานมันไม่ดีไปเรารีบเข้างานกันเถอะ นนท์ สวมแหวนให้นุ่นเขาสิ นนท์
นุ่น ยกพานเนี้ยให้คุณเหมยเขาเก็บไว้สิ
ทุกอย่างคงถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ในเมื่อเขากำลังจะเริ่มต้นใหม่ ทำไมฉันจะต้องเสียใจอยู่ที่เดิมล่ะ
น้ำมนต์ คุณหายไปไหน ทำไมคุณต้องหนีผมไปด้วย คุณอย่าหายไปแบบนี้เลย ผมเป็นห่วงคุณเหลือเกิน
นนท์ ตั้งแต่แต่งงานอะนนท์เป็นอะไร การงานไม่ทำจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วดูสิ่งที่นนท์ทำกับนุ่นสิมันสมควรแล้วเหรอ นุ่นอะเขาเป็นเมียนนท์นะนนท์ทำเหมือนไม่สนใจไม่ใส่ใจเขาแบบเนี้ยจะให้เขาคิดยังไง นนท์ เฮ้ย
คุณผู้ชายให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ น้ำมนต์ คุณหายไปไหนมาแล้วคุณไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมผมตามหาคุณทุกวันเลย
คุณจำผิดคนหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว น้ำมนต์คุณอย่าหนีผมไปไหนอีกเลยนะ ผมขอโทษ
นี่น้ำมนต์ นี่มันเวลางานนะทำไมเธอทำแบบนี้ เนี่ยเธอขาดงานบ่อยมากเลยนะเธอรู้ตัวไหม หัวหน้าก็กำลังจะไล่เธอออก แล้วนี่
เขาทักผิดคนน่ะฉันฉันกำลังมาช่วยเขายกกระเป๋า
ทำไมรู้สึกหัวใจเต้นแรงแบบนี้ ไม่ รอบนี้ยังไงผมจะเลือกฟังเสียงหัวใจตัวเอง เราจะหนีความรักไปถึงเมื่อไหร่ ผมรอคุณมาสองปีแล้วนะ สองปีที่ผ่านมาผมไม่เคยมีความสุขเลย
นนท์ ทุกอย่างมันสายไปแล้ว ให้ฉันเสียใจคนเดียวก็พอแล้ว อย่าให้ใครต้องมาเสียใจหรือผิดหวังเพราะคุณอีกเลยนะ
สวรรค์ให้โอกาสผมพบคุณอีกครั้ง ครั้งนี้ผมจะไม่ยอมให้อะไรมาขวางกั้นเราเด็ดขาด คุณรอผมนะผมจะกลับมาหาคุณที่นี่
ไม่ นนท์คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะฉันขอร้อง อีกอย่างตอนนี้ทุกอย่างมันก็ดีมากๆแล้ว
คุณไม่ต้องกลัวนะ ผมจะกลับไปเคลียร์ตัวเองทุกอย่าง เพื่อให้ผมคู่ควรกับความรักของคุณ คุณรอผมนะ
นนท์
ผมเคยทรยศต่อเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง ผมขอกลับไปจบทุกอย่าง เคลียร์ตัวเองออกมา เพื่อดูแลเขาตลอดไป
น้ำมัน น้ำมัน ช่วยด้วยน้ำมันเธอเป็นอะไรอะ ช่วยด้วยค่ะ น้ำมัน
นี่คุณ คุณปล่อยผมไปเถอะ ตลอดเวลาผมไม่มีความสุขเลย
นนท์ฉันทำอะไรผิดทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้
มันไม่มีใครผิดทั้งนั้นแหละ มันผิดที่ผมเอง ผิดที่ผมเป็นลูกผู้ชายไม่พอ มิกล้าเดินตามเสียงหัวใจของตัวเอง
แล้วนี่คุณจะไปไหน
ผมจะไปไหนก็ช่าง ผมจะขอหย่ากับคุณ
นนท์ นนท์คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ นุ่นเป็นอะไร พี่เหมยดูนนท์เขาสิอยู่ๆก็มาขอหย่ากับหนู
นนท์นี่มันหมายความว่าไง
พี่เหมย ปัญหาทุกอย่างมันเริ่มจากพี่ พี่มาทำลายความรักของผมทำไม แต่จะโทษพี่ฝ่ายเดียวคงไม่ได้ มันต้องโทษที่ผม ที่ผมมันปอดแหก ที่ผมมันเลือกทางเองไม่ได้
เพราะนางน้ำมนต์ใช่ไหมเพราะมันใช่ไหม
พี่ หยุดก้าวก่ายความรักของผม หยุดบงการเรื่องทุกอย่าง ให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมันเอง นี่ใบยา ผมเซ็นละ ผมไม่เอาอะไรไปทั้งนั้น ต่อไปอ่ะก็ไม่ต้องมาอะไรกับผมอีก
นนท์ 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 นุ่น พี่ขอโทษ คือพี่รู้ทุกอย่างอะ ตั้งแต่นุ่นแต่งงานมา ถึงแม้ว่านุ่นจะพยายามแค่ไหนแต่ว่านนท์เขาก็ไม่เคยสนใจเลย พี่ขอโทษ นุ่น หรือว่า เราจะลองปล่อยนุ่นเขาไปอะ ไม่ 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 นนท์
ขอโทษนะครับคือผมมาตามหาคนชื่อน้ำมนต์ครับ
เสียใจด้วยนะคะ เขาไม่อยู่แล้ว
แล้วคุณพอทราบไหมครับว่าเขาไปอยู่ที่ไหน
แล้วคุณเป็นอะไรกับเขาเหรอคะ
ผมเป็น เป็นแฟนเก่าเขาครับ
อ๋อ ฉันก็นึกว่าคุณเป็นญาติเขาซะอีก น้ำมนต์น่ะเขาเสียไปแล้ว กระดูกของเขาอ่ะถูกฝากไว้ที่วัด ถ้าคุณติดต่อญาติเขาได้ฉันฝากคุณไปบอกด้วยนะคะ
คุณครับ คุณล้อผมเล่นใช่ไหมครับ
นี่คุณ นี่คุณจะบ้าเหรอ เรื่องแบบนี้ใครจะมาล้อเล่นกัน หลังจากที่เขาเสีย พนักงานเขาก็ร่วมกันเก็บเงินเพื่อไปจัดงานให้เขา ว่าแต่ น้ำมนต์เขาเป็นมะเร็ง เขาไม่ได้บอกอะไรคุณเลยเหรอ ที่ผ่านมา น้ำมนต์เขาต้องกินยาแก้ปวด เพื่อบรรเทาอาการปวดของตัวเอง แต่ก็น่าสงสารเขานะคะ ถ้าน้ำมนต์มีเงินรักษา เขาก็คงไม่จากไปไวขนาดนี้ ถ้าคุณอยากทำบุญให้เขา วัดอยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ ฉันขอตัวนะคะ
ผมไม่ขอสวรรค์ต่อเวลาให้เธอ แต่ผมโทษตัวเอง ที่ไม่สามารถดูแลเธอ ในยามที่เธอยากลำบาก ทำไมไม่ให้เราได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้จะเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม แต่ตอนนี้ ผมรู้แล้วว่า พรุ่งนี้ไม่มีจริง
นุ่น พี่ว่านุ่นน่ะ ปล่อยเขาไปเถิด ให้เขาได้มีความสุข ให้นุ่นเองได้มีอิสระ พี่เชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างให้ดีขึ้นเอง กลับบ้านกับพี่นะ